นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1946 นะครับที่ทาง E-Class เนี่ยได้มีการถือกำเนิดขึ้น และยังคงมีการผลิตต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยความนิยมของ E-Class จากทั่วโลกนะครับทำให้ตอนนี้ตัวรถมียอดขายสะสมรวมอยู่ที่ 14 ล้านคันเข้าไปแล้ว จนเขาได้รับฉายาว่าเป็น Heart of the Brand เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของแบรนด์ Mercedes-Benz เลยก็ว่าได้ครับ และในวันนี้เนี่ย E-Class ได้มีการเพิ่มเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย รวมถึงความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกที่นั่งครับ อีกทั้งเครื่องยนต์เองเนี่ยก็ได้มีการออกแบบใหม่นะครับ โดยเน้นไปที่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ E-Class ใหม่นะครับมีเครื่องยนต์ให้เลือกเนี่ย2รูปแบบด้วยกัน แบบแรกจะเป็นระบบ Plug-in Hybrid Generation ที่ 3 ครับทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1,950 ซีซี กับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ซึ่งให้แรงม้ารวมสูงสุดเนี่ยสูงถึง 320 แรงม้าเลยทีเดียวทำให้เจ้า E-Class เนี่ยมีอัตราเร่งอยู่ที่ 5.7 วินาทีเท่านั้น โดยตัวเครื่องยนต์นะครับก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเราสามารถที่จะปรับเลือกโหมด ให้ตัวรถเนี่ยขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ไปได้ไกลถึง 50 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และสำหรับอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งถือเป็นเครื่องยอดนิยมของทาง Mercedes-Benz เช่นกัน ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ ขนาด 1,950 ซีซีทำงานร่วมกับระบบอัดอากาศแบบเทอร์โบครับ ก็จะให้แรงม้าอยู่ที่ 194 แรงม้า ให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง 7.3 วินาทีเท่านั้นเอง และแน่นอนครับ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็เป็นเครื่องที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการผ่านมาตรฐาน Euro 6 ตัวรถเนี่ยสะท้อนความเป็นสปอร์ตออกมาได้ชัดเจนมากนะครับ ด้วยรูปแบบการตกแต่งรอบคันแบบ AMG Body Styling และยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยลายใหม่จากทาง AMG ด้วยครับ E-Class เนี่ยจะมาพร้อมกับ 3 รูปแบบสไตล์การตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น E 300e Avantgarde ที่เน้นในเรื่องของความหรูหราและมีการตกแต่งด้วยเส้นสายของโครเมียมตลอดรอบทั้งคัน มาพร้อมกับช่วงล่างแบบ Comfort Suspension ที่ให้ความนุ่มสะดวกสบายตลอดทุกการเดินทางครับ หรืออีกหนึ่งรุ่นตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเจ้า E 300e AMG Dynamic ที่ให้ความดุดันนะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตด้วยดีไซน์รอบคันเนี่ยแบบ AMG Body Styling รวมถึงนะครับภายในเนี่ยก็ยังมีเครื่องเสียงแบบรอบทิศทางจาก Burmester Surround Sound System รวมถึงให้ความโปร่งสบายด้วยหลังคาแบบ Panoramic Slide Sunroof และก็ยังมีนะครับการตกแต่งด้วย AMG Interior Package และการขับขี่ก็ทำได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ ด้วยไฟหน้าอัจฉริยะแบบ Multi Beam LED ครับก็จะสรุปได้ว่าเจ้า E-Class เนี่ยนะครับมีการนำเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาใช้เพื่อยกระดับมาตรฐานทั้งความปลอดภัย และก็ความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้โดยสารทุกที่นั่งเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับตัวรถ E-Class ทุกรุ่นเนี่ยวันนี้จะบอกว่าผมมีข่าวจากทางผู้แทนจำหน่ายมานำเสนอด้วย ซึ่งเขาจะมาให้ทั้งข้อมูลแล้วก็บริการดีๆกับทางท่านผู้ชม จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาพร้อมๆกันเลยครับไป
สวัสดีครับ ผมชื่อรัฐธรรมนูญศักดิ์คงคาครับผม เป็น sales consultant จากบริษัทเบนซ์ราชครูจำกัดครับ โดยในวันนี้เองทางบริษัทขอแนะนำแคมเปญสุดพิเศษสำหรับงาน StarFest 2021 ของรถยนต์ The New E-Class นะครับผม แคมเปญสุดพิเศษที่ทางเราไม่อยากให้ท่านได้พลาดเลยครับ โดยแคมเปญแรกนะครับจะเป็นในส่วนของการผ่อนเริ่มต้นเพียง 33,000 บาทต่อเดือน ด้วยแคมเปญ MyStar ในส่วนที่ 2 จะเป็นในส่วนของการแถมฟรี MBSP Compact โปรแกรมคุ้มครองค่าบำรุงรักษารถยนต์แบบไม่จำกัดระยะทางนาน 5 ปี และส่วนที่ 3 จะเป็นในส่วนของตัวประกันภัยชั้น 1 สูงสุด 2 ปีครับผม และสุดท้ายเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว myWarranty ในปีที่ 4 และปีที่ 5 แพ็กเกจคุ้มครอง warranty รถยนต์โดยบริษัทอาคเนย์ประกันภัยครับผม และพิเศษสุดสำหรับลูกค้าที่จองและออกรถยนต์กับบริษัทเบนซ์ราชครูภายในเดือนสิงหาคมนี้ รับไปเลยครับ Voucher Mercedes-Benz Collection มูลค่า 10,000 บาทครับผมสำหรับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบาก ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะทำงานที่ work from home กันนะครับ ดังนั้นเองอาจจะมีความรู้สึกไม่สบายใจที่จะต้องมาโชว์รูม ทางบริษัทเบนซ์ราชครูจึงขอสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าทุกท่าน ด้วยการรักษาความสะอาดของภายในโชว์รูม ศูนย์บริการ service และภายในรถทดลองขับทุกคัน ด้วยการฉายรังสีแบบ UVC แบบเต็มระบบเพื่อฆ่าเชื้อโรคและไวรัสทั้งหมดครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะเข้ามาที่โชว์รูมสามารถจองคิวเข้ามาที่โชว์รูมได้นะครับ โดยจะเป็นการเข้าโชว์รูมแบบ private showroom ก็คือจะเป็นการเปิดห้องแยกส่วนตัวไปเลย เพื่อให้ลูกค้าแต่ละคนมีความส่วนตัวในการรับชมรถแต่ละคันได้เลยครับผม แต่สำหรับท่านใดที่อาจจะไม่ได้พร้อมที่จะมาที่โชว์รูมหรืออาจจะไม่ได้สะดวกใจที่จะมา ทางบริษัทสามารถที่จะนำรถไปให้ท่านดูได้ถึงบ้าน ด้วยบริการ Showroom at Home นำ Mercedes-Benz คันโปรดของท่านไปให้ดูได้ถึงบ้านเลยครับ หากต้องการทดลองขับรถคันไหน สามารถใช้บริการ Test Drive at Home ได้เช่นกันครับผม ทางบริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยบริการทั้งหมดที่เรามอบให้กับลูกค้าแต่ละท่านนั้น ทางลูกค้าแต่ละท่านจะมีความมั่นใจในการชมรถ Mercedes-Benz ของบริษัทเรามากยิ่งขึ้นไม่มากก็น้อยครับผม
โอ้โหนะครับต้องบอกว่าทั้งข้อเสนอแล้วก็บริการเนี่ยดีมากๆเลยนะครับคุณอาร์มสำหรับตัวรถ
ครับ
Mercedes-Benz E-Class ใหม่นะครับก็ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับเข้ามาใช้เพื่อมีการยกระดับมาตรฐานของทั้งเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
รวมถึงความสะดวกสบายของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้วย อีกทั้งตัวเครื่องยนต์เองนะครับก็ได้มีการออกแบบโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสมบูรณ์ทั้งเรื่องของดีไซน์ เรื่องของความหรูหราเรื่องของเทคโนโลยีรวมถึงได้สมรรถนะที่ดีด้วย สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่คุณอาร์มจากทางเบนซ์ราชครูครับ